คำอธิษฐานประจำวัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาองค์พระยาเวห์พระมรรคาทั้งสิ้นของพระเจ้าเป็นความรักมั่นคงและความสัตย์จริงแก่บรรดาผู้ที่รักษาพันธสัญญาและบรรดาพระโอวาทของพระองค์ พระองค์ทรงนำคนใจถ่อมไปในสิ่งที่ถูกและทรงสอนมรรคาของพระองค์แก่คนใจถ่อม พระเจ้าทรงเป็นผู้ประเสริฐและเที่ยงธรรม เพราะฉะนั้นพระองค์ทรงสั่งสอนพระมรรคานั้นแก่คนบาปและทรงนำทุกๆคนที่พระองค์ทรงเลือกไว้นั้นเข้าสู่แผนงานของพระองค์ เพื่อให้เป็นไปตามพระประสงค์นิรันดร์ของพระองค์ พระนามของพระองค์ทรงอยู่เหนือนามอื่นใดทั้งพวงพระจักริดของพระองค์ก็กอบด้วยฤทธิเดชและการอัศจรรย์พระเจ้าทรงใหญ่ยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้าพระองค์ทรงประทานปัญญาความรู้และความเข้าใจมาจากพระโอษฐ์ของพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงสะสมสติปัญญาไว้ให้แก่คนเที่ยงธรรม อีกทั้งพระองค์ยังทรงเป็นโล่ให้แก่ผู้ดำเนินในความสัตย์ซื่อ และแก่คนที่ประพฤติตามพระดำรัสตรัสสั่งของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าข้าพงหลายขอบคุณพระองค์สำหรับอุปสรรคและปัญหาต่างๆที่กำลังเผชิญกันอยู่ในเวลานี้ เพราะเชื่อว่าในท่ามกลางความทุกข์ยากข้าพงหลายจะได้รับการชูใจจากพระวจนะของพระองค์และจะได้เห็นพระพรของพระองค์ที่ซ่อนอยู่พระบิดาเจ้าข้า โอ้ข้าแต่พระเจ้าขอให้ข้าพงหลายได้ตระหนักในความจริงและยอมรับในความบกพร่องฝ่ายวิญญาณของตนเอง ซึ่งเป็นเหตุให้ข้าพงหลายตกจากระดับอันควร หันไปประพฤติตามอย่างคนในยุคนี้จนกระทั่งละเลยไม่สนใจในการสะสมพระดำรัสของพระองค์ไว้ในใจ ไม่ใยดีต่อคำตักเตือนที่ตรัสออกมาจากพระโอษฐ์ของพระองค์ ท้ายสุดในเวลานี้ข้าพงหลายก็เข้าไปพัวพันเกี่ยวข้องกับการงานของเนื้อหนังก่อคดีบาปที่น่าละอายทั้งบาปทางความคิดบาปทางคำพูดและบาปทางการกระทำข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ข้าพงหลายมีใจที่สำนึกผิดจึงขอทอมใจลงสารภาพความผิดบาปทั้งสิ้นที่ได้ล่วงละเมิดขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัย และขอทรงสร้างใจที่สะอาดขึ้นใหม่ภายในข้าพงหลายขอให้เป็นใจที่เชื่อฟังและยำเกรงต่อกฎหมายกฎเกณฑ์ของพระองค์ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้า จากกระแสข่าวทั้งดีและร้ายมากมายในสังคมทั้งในประเทศและในต่างแดนซึ่งข้าพงหลายได้รับรู้ได้เห็นในแต่ละวัน ก็ยิ่งฟ้องให้เห็นว่ามนุษย์อีกมากมายยังตกอยู่ภายใต้อานุภาพของมารร้ายจริงๆแม้แต่คนในครอบครัวของพระเจ้าที่ดำเนินชีวิตด้วยความประมาทไม่เชื่อฟังพระดำรัสของพระองค์มีไม่น้อยที่ต้องจบชีวิตลงอย่างอเนจอนาถน่าสลดใจเป็นอย่างยิ่งด้วยยุทโธบายของพญามาร โอ้ข้าแต่พระเจ้าในช่วงเวลาปลายยุคสุดท้ายนี้พระดำรัสของพระองค์ที่ได้บันทึกไว้เกี่ยวกับเรื่องโรคระบาดภัยจากสงครามและการกันดารอาหารก็กำลังเกิดขึ้นท่ามกลางบรรดาประชาชาติอยู่ในเวลานี้ และจะส่งผลกระทบที่เลวร้ายที่น่ากลัวตามมาในไม่ช้า ข้าแต่พระเจ้าขอทรงโปรดเมตตาคุ้มครองความคิดและจิตใจของพวกหลายให้มั่นคงอยู่ในความเชื่อความหวังใจและในความรักที่สมบูรณ์ของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าจะอย่างไรก็ตามสิ่งใดที่เป็นพระประสงค์ของพระองค์ก็ขอให้สำเร็จเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าพงหลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน